เอา ครับวันนี้ คุณอยู่ช่วง วีโหมดสามหกสามหกอีกแล้วอีกแล้วนะครับวันนี้ ให้อีกแล้วอีกแล้วนะครับอืมวันนี้ผมเห็นเชฟ วันนี้มันเอาชีวิตรอดตอนที่หนึ่งครับ ตอนหนึ่งตอนตอนห้า ตอนหนึ่งครับ ครั้งแรกผมมาชาร์จก้นตัด ต้นไม้เอาใครวะ ค้างโอ้ ค้างอีก ค้างค้างครับ ค้างค้างเลย ไอ้มีเป็นครั้งที่สองครับหรือหรือว่าครั้งที่สาม ก็ได้ครับ ผมต้องตัด ว่าผมจะคลิปสิบนาทีครับ หรือห้านาทีก็สองนาทีครับ ว่ามันเร็วเกินไปครับ เลย ตอนนั้น ผมถ่าย กับคุณเทเชฟ สามสิบนาทีว่ามันอยู่ไม่ได้ครับ สามสิบนาทีผมเซฟคุณต้าไม่ไม่ ว่ามันไปเล่น หนึ่งเกียร์ครับมันเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน ธรรมดามันอัน มันโคตรจะ โคตรจะเร็วครับ สามสิบครับโอ้โหโคตรจะ โคตรนานครับ ผมนั่งเล่นจนขาขาดเลย ว่ามันแต่ว่ามันลงก้มได้โอ้ผมก็อ้าตายครับ เที่ยมันมาเก็บไต ลงไม่ได้ไอ้เสือชิบหายเอ้ยอะไร อืมอืม ตัดต้นไม้ดีกว่านะจ๊ะ ตัดไม้ก่อนนะครับขั้นขั้นแรกก่อนนะครับเดี๋ยว ขั้นแรกก่อนนะครับก่อนตัดต้นไม้ก่อน ขั้นสอง ครับผมครับไป ยื้อไปขุดดิน ขั้นขั้นท้าย ขุดขุดเพชรอืม นี่ผมเล่นยาวเล่น เล่นเล่นถึง ยี่สิบอืมอืม อะไรวะ เอ็ม พี อัน ยี่สิบผมจะว่ามันนานนะ ยี่สิบแบบ ถือว่ามันนานอยู่ ถ้าผมตายอย่างผมเล่นใหม่ครับ นั่น อือหือ มันดังครับ ผมก็ขออภัยด้วยครับว่าข้างใกล้ผมเนี่ยมันตัดยากครับ มัน มันเลยโคตรดังครับ เนียนเนียนเลย โคตรจะ ดีครับ อืมไม้โคตรเยอะๆมาดีดีครับมาดี Yes sir เฮ้ย คนในกล้องแม่ค่าแก่ค่าอะไรครับ ว่า เราเอาอัน ต้นนอนครับว่าผีซอมบี้ตอนคืนครับ ผมว่าว่า ว่าว่าผมสร้างบ้านอันอยู่นี่ดีกว่าครับบ้านมันโคตรดีนะครับ จากปะ ข้าแกะแกะแกะ เอาแกะน้อยเมื่อเอาเอาของกูเอาของกูมาครับ เฮ้ยแกะเนี่ยอุ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ แกะแกะ เฮ้ยแกะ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 เฮ้ย อืม มาผมตายก่อนครับโอ้โห เฮ้ย มาเล่ามาเล่าเฮ้ยเฮ้ย บ้านชาวบ้านโอ้โหโคตรดีโคตรโคตรดี ฮะ ฮะ ยังไม่บ้านสาวบ้านมัน เอ้าฮะ นี่เหรอบ้านชาวบ้าน ทำไมอัน บังเกิดนี่ครับ โอ้โคตรจะดีครับ นี่ผมทำได้ครับเพราะมันมันมีนี่ครับ ทำได้อยู่เพื่อ ผมว่าผมจะชาวบ้านนี่ครับ ดูในนานเลย ถึง เอ็ม พี ยี่สิบครับผมผมให้อันออกครับ เยโซเยโซ นี่ครับอันนี้บ้านผมครับผมทำบ้านผม บ้านของข้าข้าทำบ้านของข้า ให้ตายก่อนเฮ้ย อย่างนี้ไม่ไม่ ไม่ต้อง เอาเอาไปนะ ผมแกะ เดี๋ยว ครับผมทำบ้านของครับ สร้างบ้านดีกว่าให้ซอมบี้ไม่มาสร้างบ้านของเรานะครับจ๊ะ นะครับนี่นะ ไอ้เนี่ย เหนียวเหนียวโอ้ ผมเสียงค่อยๆครับ เนี่ยมึงตายไหมไอ้ไอ้หมดไอ้ เนี่ย ผมผมผมอันเอาโทษโทษโทษ ผมอัน จริงจังเหมือนอัน หนังครับ เนี่ยเนี่ยเออว่ามันไม่มันไม่คือ อืม เอา กูแมวแล้ว นี่ <laughs> เดี๋ยว ผม ผมหาไม้ครับไม้ไม้อยู่ครับ โทษครับ ไม้อยู่ครับเออเนาะมีคนมาบ้านผมเยอะก็เยอะครับโอ้ย นี่แม่ สาวบ้าน นี่บ้าน เรียกว่า ไม่รู้ <laughs> สามตัวผมจะ มาจุดหนึ่งครับ เนี่ยเอ้ยเจียว
บ่ให้ไปดอกกับมาเครื่องมัน
เอ้ยเนาะ ผมหาคนหินนะครับหินโอ้โหนี่มันถ้ำ อุ้ย ใกล้ถ้ำครับอือมงกบผมว่าอืมแกะแกะแกะ ไปฟังกูไปดีกันดีคนขับหนึ่งให้ โอ้ยโอ้ยใช่ไหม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  โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายเอ้ยคนแก่คนกูชิบหาย ชิบหาย เออ โอ้ยชิบหายชิบหายเหรอ โอ้ มันข้างโอ้โหคนแม่งเลยมันข้างชิบหายชิบเจอ เย็ดเจอเย่อาหาร วัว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  ไก่ยึดโชนตายเออเหอะถ้ามีอาหารอีก น้องน้องไก่ก้องไก่จ้าคือว่าเสียงใครอี เสียงใครนะ ตายแป๊บแป๊บตายแป๊บนะ เฮ้ย อ๋อใครปะ เนี่ย ผมนักพากย์เสียง คนดังไม่ใช่คนดังเหรอ ผมไม่ดังครับว่าผม ไม่ดังแต่ว่าผมใจดีครับเนี่ย บอกว่าไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ชิบหายชิบหาย โอ๊ยพูดพูดไปปะ มันกำลัง มันทอดมันทอด มึงทอดมันทอด ว่ามันทอดมึงทอดมึงมึงทอดมึง ผมว่ามึงทอดผมว่ามึงทอด เอ้ยมึงทอดมึงทอด อืมครับผมว่าผมไปผมว่า ขออ่านขอ หินสักหินสักหน่อยครับ มาไก่ผมมามามาผมไม่ขุดเองครับ หินเออ ชิบหายเออชิบหายชิบหายชิบหาย เฮ้ยสั่นน้องน้อง สั่นโอ้ ครับผมผมขอถ่ายรูป
พ่อให้เจ้าห้าร้อย
แป๊บ แจ๊ะ แจ๊ะ อ่ามาครับ ผมผมถ่ายรูปนี่ นี่ คำคำอืมผมมาเออสิเปิดมึงสิเปิดมึงสิเปิดมึงตายบ่ เตียงนอนต้องข้ามาอี คือว่าเสียงใคร เย็ดเสียงนอนครับ เออผมก็ไปอัน เขาไม่วะ เสียง ยูเบอร์เสียงไทยโอ้โหผมผมผมก็ทำเสียงกดไม่คือ นั่นก่อน อ้าวมาไหมครับ ผมผมก็เป็นคน อีสานแท้ <coughs> ไปไปวัว ผมผมไปขุดฐานสิงหินขุดฐานหินโอ้โหฐานหิน บ้าเหรอมึง มึงโอ้โหแล้ว ผมก็พูดคำหยาบไปเมื่อกี้ผมขอโทษด้วย พูดของผมมันนี่ ขออย่างคำนะโอ๊ยคำพูดไหมโอ้ย นะ ยูเบอร์เสียงใคร ไปดีกว่าไปดีกว่าเจ้ามิน ผมน่าด้วย ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าดาดา ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปผมมากมาไปดีกว่า มาไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าไปไปวัว กูตายยาก ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้เพลงเพลงผมก็จะดี เพลงผมไปดีกว่าไปดีกว่า เพลงนี้โคตรจะ เพลงผมโคตรจะ โคตรโหด
เอาซ้ำนี่นะกันจ้า กินของตรงกันเป็นแบบเป็นลม
ไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้เพลงเพลงกูโคตรจะแย่ เฮ้ยเฮ้ย
นี่หน่อยเพิ่นอยากไปอยู่หันรถเจ้าไป หันรถพ่อ
ผมกดที่เปิด ผมกดที่เปิดโอ้ตาย
เพิ่นบอกไปว่าอะไรเราก็
ไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้เพลงเนี่ย โอ้ยทันโอ้ยทันโอ้โหทันทันแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าเดียวเซ็งเลย สารนี่กูตายเฮ้ย นี่ดีกว่าไปดีกว่า อืม ทีนี้ก็นำกันครับ ไปดีกว่าไปดู ไปดีกว่า ไปดีกว่าโอ้โหผมมันเพลงแหม่โคตรจะ เยี่ยมมากครับพี่น้องครับ ไปดีกว่า ผมเพลงโคตรจะ ชิบหายชิบหาย
สวัสดีค่ะ
ผมบ้าผมบ้าผม โอ้ creeper โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหดอกดอกไม้ ผมว่าผมไปตัดตัดไม้ตัดอะไรครับ มาไว้ทับบ้านครับ บ้านเราโคตรจะดีครับ อืมดีดี ไม่ไหน